ผู้ที่ให้การสนับสนุนนะ โดยเฉพาะทางด้านของผู้นำหมู่บ้านและผู้ใหญ่บ้านจังหวัดแรกของเราก็ขอบคุณอย่างสูงครับท่านผู้ใหญ่พิทักษ์มีสตินะแล้วก็ ทีมงานครับหลายท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันโดยเฉพาะทางด้านของผู้ประสานคู่มวยพี่บวนสุรินทร์นะฮะ แล้วก็ มีเพชรสายชนอย่างนี้นะ ที่ร่วมสนับสนุนกับทางด้านของคู่มวยมาแล้วก็คุณสมชายใจชอบแล้วก็หรือป๋าอึ่งอุบลครับในสายของเพชรยินดีเพชรยินดีอีสานครับอึ่งอุบลแล้ววันนี้ก็นำขุนพลในค่ายนี่มาช่วย งานการกุศลในครั้งนี้นะ โดยเฉพาะทางด้านของคู่เอกคู่รองคู่ค้ำเนี่ยมาจากฝั่งอุบลศรีสะเกษทางนั้นนะอยู่ในสายของศึกเพชรยินดีนะ เห็นกระบวนเวทีขณะนี้ก็อยู่ในชุดของต้นกล้าครับ3 ยกนะ ชิง 2,000 นะครับ แดงจากบัวเชษฐ์กันต้องกันในเจ้าบ้านศรีขอรภูมินะ
ครับ นะครับ ต่อจากคู่นี้นะครับจะเป็นสิงห์ตะโกกับนายกป่านนะครับ แล้วก็จะเป็นเพชรน้ำหวานกับหงหยกนิววังจันทร์เล็กกับเพชรภูผา เจมส์ศักดิ์เพชรออโต้นะฮะตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ไม่ทราบว่าเก่งศักดิ์สอศักดิ์อนันต์เดินทางมาถึงยังครับ เก่งศักดิ์สอศักดิ์อนันต์นะครับคู่พิเศษคู่ที่หนึ่งนะฮะเดินทางมาถึงยังครับ
ยกแรกครับสู้กัน3 ยกนะ เรามาชมยกที่1แดงนี่ น้ำเพชร น้องสาวของเพชรน้ำหนึ่งเราบินยุทธฟาร์มนะ หรือจะเพชรน้ำหนึ่งสสประกรณ์ สำหรับน้ำเงินก็น้องสาวของยนต์ชนเล็กเกียรติทัพไทยนะหรือเจ้าเลิศศิลาจิตเมืองนนท์นะ เล็กกว่านะทางด้านของอีสานน้อยนะ โอ้โหดูครับหัวใจนี่ไม่เล็กนะครับ โอ้โห มาแล้วครับ อ้าว อย่างนี้สนุกแล้วครับแบบนี้นะ 2,000 นะครับชิงกัน 2,000 บาทนะ ขยับเข้าไปมาสิ โอ้โหแข้งขวานะฮะ ขยับใกล้ๆนะฮะ วันนี้นี่ก็เจ้าของสถานที่ตรงนี้นี่ ผู้นำหมู่บ้านเนี่ยก็โอ้โหต้องยอมรับว่า ท่านเป็นผู้ที่ ให้การสนับสนุนนะครับของวงการมวยครับสนับสนุนมวยไทย นี่สู่สากลโลกนะฮะ เปรี้ยงครับ ดูขวางหน้าครับอีสานน้อยครับ ขวางเสียบยัดไส้หน้าคาเราไปทำรถเข่าขวาครับเข่า ว่ารับเข่าขวาสวนคืนนะ ทันกันแล้วครับแบบนี้นะ โอ้สำหรับรางวัลต่างๆนะถ้าช่วงเวลาว่างพักยกเนี่ยจับเราจับก็ได้นะ จับเลยแล้วก็อ่านไปเรื่อยๆเลยก็ได้นะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะแทงเข่าซ้ายครับน้ำเพชรเข่าซ้ายอีสานน้อยตีเข่าขวาครับลากมากดมาแทงเข่าขวาโอ้ อย่างนี้ สนุกเลยครับแบบนี้นะ ประเภทว่าใครดีใครอยู่ตาดีได้ตาร้ายเสียโอ้โหแข้งขวา2 เมตรครับทางด้านอีสานน้อยน้ำเพชรเหวี่ยงทิ้งเลยนะ ได้สูงได้ลอยกว่าครับทางด้านของน้ำเพชร วีรยุทธ์ฟาร์มเอาหมดยกที่หนึ่งครับไปพักดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนะ ท่านรองสายชนเอารันคู่มวยนะครับ
ครับ มานพศักดิ์ครับเก่งศักดิ์นี่ แจ้งมาว่าไม่ได้มานะครับ
นะ
ไม่มานะครับ
โอ้ก็น่าเห็นใจ
ครับ
ช่วงเทศกาลนะฮะ
ยังไงก็ประสานด้วยนะครับว่ามีตัวแทนไหม นะฮะมานพศักดิ์ บ้านนักมวยบาร์เบอร์นะฮะ เก่งศักดิ์แจ้งมาแล้วว่าไม่ได้มานะครับ ต่อจากคนนี้นะครับจะเป็นสิงห์ตะโกกับนายกปาน
เอา
แต่ไปที่เพชรน้ำหวานชอโชคชัยกับหงหยกสอสิงห์สยาม
ดูของดีเลยครับ
ครับ นิววังจันทร์เล็กสสปกรณ์กับเพชรภูผาอึงอุบล เจมส์ศักดิ์ปอพันยศกับเพชรออโต้พอเพชรโพทองครับสามคู่นี้เตรียมพร้อมเลยครับ
กลับเข้าสู่สนามครับบนเวทียกที่2ครับท่านผู้ชมนะ
ครับ
ของคู่มวย ครับเสริมนะครับเสริมมาแทนคู่ที่ หายไปครับ
ครับ
แดงในน้ำเพชร วีรยุทธ์ฟาร์มในจากอำเภอบัวเชษน้ำเงินในเจ้าบ้านครับ ตำบลชักปีสีขอนี่เกียรติจากวัดตะเคราะห์นะฮะ
โอ้
ไม่ลงเลยครับ ดูว่า แม่ครับน้ำเพชรกดเข้ามาเสียบก็โดนอุ้มแล้ว อุ้มไม่ให้ตีครับ โอ้ สนุกแล้วอ้าวเริ่มกลับลำได้ครับของน้ำเพชรสูงยาวแทงมา โอ้ อีสานน้อยก็ประเภทมาสู้ยิบตานะ นี่ขยับใกล้ใกล้ ใกล้กว่านั้นน้องนะ ดูว่ากระเรื่องของน้ำเพชรจังหวะทีบ ออกแข้งมาไม่โดน โอ้โห ลากมา ไฟหายเสียแรงวัดไปนิดหนึ่งกับทางด้านของน้ำเพชรนะ อาวุธดีใช้ได้ โดนเข้ามาทีบสับศอกก็ขวางหน้าแทงเข่าซ้าย อีสานน้อยก็มีโต้คืน นี่ดูยก2นะครับสู้กันที่3ยกเท่านั้นนะฮะ 4-5 ไม่มีให้เห็นนะโอ้ขึ้นบนเลยนะอีสานน้อยกดลงไปตีโอ้โห พาลงไปทัวร์ด้วยกันทั้งคู่ลุกขึ้นมาครับ ลุกขึ้นมา นี่ขยับ ออกได้หรือเปล่าครับแข้งขวาโอ้ยเสียบคืนมาเข่า อย่างนี้สนุกแล้วครับ ซ้าย บางพลังนะฮะการเตรียมตัวของนักมวยนะ หมดยก2ครับหมดยกที่2ไปพักดื่มน้ำครับ
คู่ต่อไปสิงห์ตะโกตอนนี้นายกปานแจ้งมาแล้ว 3,000 บาทนะแจ้งรายพิเศษมาแล้วนะครับ
สิงห์ตะโกสสประกรณ์นะครับรับให้เก็บมา 3,000 ครับนายกปานอึงอุบลแจ้งมา 3,000 บาท
ครับผม
จบจากนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของ
เพชรน้ำหวานชอโชคชัยกับหงหยกสสิงห์สยามครับ
ครับให้ทีมงานของหยกครับพบผู้ใหญ่แป๊บหนึ่งนะหงหยกนะ
ในวังจันทร์เล็กเพชรภูผานะครับในวังจันทร์เล็กสสประกรณ์กับเพชรภูผาอึงอุบล รับทราบนะครับแล้วก็เตรียมความพร้อมด้วยนะครับต่อจากนั้นจะเป็นเกมสับปอพันยศกับเพชรออโต้พอเพชรโพทองครับ นวดน้ำมันพันมือ เตรียมความพร้อมด้วยครับ
เรามาชมยก3ยกสุดท้ายครับ โอ้ คำว่าม้วนเดียวไม่มีจบแล้ว โอ้โหน้ำเพชร นี่ครับลูกยาวๆครับโอ้โหดูโดนลูกขยันแล้ว ลูกแข็งแรงนี่ดูทางด้านของอีสานนะดูครับตีบิดไปตีนะฮะ โอ้ น้ำเพชร เร็วลุก
เอาละครับคู่มวยเนี่ยเริ่มเข้มข้นแล้วนะครับ
ต่างฝ่ายต่างตีครับชุดนี้แม่จะเข่าซ้ายของ อีสานน้อยนะวันนี้ประเภทแบบตัวเล็กนะ คนเล็กหัวใจโตเลยฮะ ช่วงยกที่3ก็ช่วงปลายยกนะ หมดยกนะหมดยกสุดท้ายนะครับ สุดยอดไปเลยนะฮะ
ก็ขออนุญาตต่อนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล ช่างปีหมู่ 13 คุณสมชาย มุมทอง คุณสุทนโต๊ะงาม คุณศรีพรสุขตัน คุณสมยศสุขตัน คุณประเสริฐมุมทอง คุณสุเวชสมดี คุณพยุงโต๊ะงาม คุณสามุมทอง
ชูขออนุญาตครับ
คุณส้มโอศรี